เก็บลงชินจัง ติดหรือยังนี่
สำหรับผมมันยิ่งใหญ่ แล้วก็ทำตอนเข้าแถวสอง แล้วประมาณ
<coughs> มีใครสมุดเรียนประจำมามั่ง
โอ้จิตยาโอ้ยนี่งาน แล้วแต่บทที่บทที่สี่แล้ว กลับไปก็ต้องไปทำ
สุดตั้งแต่เรียนต้นเทอมมาเลยใช่ไหมนี่ ใช่ไหมเล่มที่สอง ใครเอามาสมุดมาตั้งเล่มแรกบ้างไหม ตั้งแต่ครูสอนมามีไหม เล่มที่สองหรือเปล่า
หนูเพิ่งเรียนตอนเทอม
นั่นแหละเทอมสอง ทั้งเล่มเลยใช่ไหม ครูอยากรู้ว่าครูยังไม่ได้สอนเรื่องอะไรบ้าง สอนอะไรนะ สอนอะไรนะ การหารพหุนามกับการบวก
การหารพหุนามด้วยพหุนาม เอาพหุนามไปหารพหุนาม การคูณเศษส่วนครับ การบวกเลขเรื่องนี้แหละครับทำไม่เป็นเลยการคูณเศษส่วน
อะไร
ผมเรื่องการคูณเศษส่วนครับ การคูณเศษส่วนเนี่ยนะครับทำไม่เป็นเลย
อ้าวงั้นมาดูถ้าว่าอยากดูการหารพหุนาม มันก็แค่ว่า
3x กำลัง
อย่างนี้เราเรียกว่าพหุนามใช่ไหมนี่ ทำไมต้องเรียกว่าพหุนามเพราะว่าแต่ละตัวเรียกว่า เอกนามเอกนามตัวหนึ่งนี่เอกนามเอกนามคือตัวเลขที่ติดตัวแปรที่กำลัง เป็น0หรือ1ขึ้นไป อย่างเช่นครูเขียนเป็น 3x กำลังลบ1อย่างเงี้ย ไม่เป็นเอกนามนะ ไม่เป็นเลยไม่เป็นเอกนาม เอกนามพหุนามเกิดจากเอาเอกนามหลายๆเอกนาม มารวมกันมาบวกลบกันเรียกว่าพหุนามแปลว่า2เอกนามขึ้นไปอันนี้1เอกนาม1 1 1รวมกันเป็นพหุพหุคือมากกว่า1นะครับ ดีกรีของมันเราก็เรียกว่าดีกรีสูงสุดเนี่ยดีกรี3เราไม่อ่านว่าดีกรี2ล่ะว่าดีกรี3ตรงนี้เป็นสัมประสิทธิ์ของมันสัมประสิทธิ์ของพหุนาม ตรงนี้เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์นำเพราะอยู่หน้าสุดเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์นำ สัมประสิทธิ์นำ ทีนี้การหาร ฟังด้วย การหารมันมีหลายแบบครับการหารมีหลายแบบ การหารมีหลายแบบ ที่โรงเรียนเรียนแล้วการหารมีอะไรบ้างตั้งหารแบบธรรมดาหรือหารสังเคราะห์ หารธรรมดาใช่ไหม
ครับ
หารสองอย่างเลย
ครับ
ในการหารเนี่ยก็คือว่าถ้าเราตั้งหารธรรมชาตินะครับน้องเรียงไปเลย x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 2x ลบ3เนี่ย เราเอาตัวหารมาคือ3บวก4หาร ตั้งหารเหมือนที่เราหารตัวเลขทั่วไปเลยนะครับไม่แตกต่างกัน ทีนี้หลักการใช้ผลลัพธ์ก็คือว่า หลักการใช้ผลลัพธ์ก็คือว่า ให้น้องเลือกตัวเลขไปคูณตัวเลขตัวแรกนะฮะ เอาตัวเลขมาคูณตัวแรก
หนูไม่เล่นหนูไม่เล่นละสัญญา
คุณเป็นผู้ชายพอดีผมโมโหเพื่อนก็เลยเอาระบายลงที่คุณได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ผมจะตีคืนให้ตีลบออกเพราะเมื่อกี้มันทำไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้พอแล้ว ได้ครับได้
มันไม่ทันแล้วผมมาแล้วผมเสียเวลา เมื่อกี้ตีไปข้างหน้าตบไปข้างหลังเด้งกลับไปหายกัน action แล้วก็ reaction
แต่มันแรงกว่าเมื่อกี้
เอาใหม่ตีใหม่มันจะได้ชดเชย
ปั๊บ ดังหลัง
โอเคไหม
ดีข้างล่าง
พอดียัง โอเคพอดีแล้ว
ปัดลง
อ้าว หลักการนะหลักการต้องเป็นนะครับคุณต้องเป็นตัวนี้กลับออกก่อนกลับบ้าน ต้องเป็นวิธีนี้ ก่อนกลับบ้านคนละ7ข้อไม่เยอะ ต้องเป็น เชยะ ลูกผู้ชายตั้งดีๆนั่งตัวตรงๆ active หน่อย หาตัวแปรกับตัวเลขน้องตอนแรกน้องเช็คตัวแรกกับตัวแรกเลย เอาตัวเลขอะไรมาคูณแล้วมันเท่ากัน
กำลังสอง
นะฮะตัวแรก x ตัวเลขมันเท่ากันอยู่แล้วแล้วไปเอาแค่ x กำลังสองมาคูณน้องดูตัวแรกเป็นหลัก ตัวแรกคูณเข้าไปตัวแรกวางเป็น
3x
3x กำลังสองเจอกำลังหนึ่งเป็นกำลังสามตัวนี้ก็คูณนี้บวกด้วย 4x กำลังสองก็เรียงให้มันตรงกันกำลังให้มันตรงกัน แล้วลบกัน ลบกันมันเท่ากันเหมือนกันเป๊ะหมด ตรงนี้2กับ4มันก็จะเหลือลบ 2x กำลัง2นะเสร็จแล้วก็ชักเบาๆชักลงมาเบาๆชักตัวที่ถูกที่เหลือเนี่ยแล้วก็ดูตัวแรกอีกเช่นกันรับ แรก รับเลขอะไร ไม่ใช่ตัวเลขก่อนดูตัวเลขก่อน ทำตัวเลขอะไรที่เท่ากันได้ ลบอะไร
ลบสองกับสาม
3 ส่วน 2 2 ส่วน 3
2 3
คือเราต้องการให้ตัวนี้มันหายไปก็ต้องส่วน3สิครับส่วน3ต้องการให้ตัวนี้หายไปก็3มาตัดออกต้องการนี้หายไปแล้วต้องการให้เป็นเลขอะไร ต้องการเลข2ก็ใส่เลข2ข้างบน ต้องการตัดตัวหน้าให้หายไปเอาตัวเลขนั้นหารออก ต้องการให้เลขไหนมีอยู่เลข2ก็ใส่ x เพราะว่า x คูณ x เป็น x กำลัง2ได้ ตัวนี้คูณนะฮะคูณตัวแรก เป็นเท่าไหร่ ลบ3ตัด3เหลือลบ2 x คูณ x เป็น x กำลัง2ลบ2คูณเป็นเท่าไหร่4คูณ2เป็น8ส่วน 3x เท่าไหร่ฮะหมดนะ เอามาทำไมกันลบกัน ตัวลบที่คุณจะเจอบ่อยที่เวลาพวกเราลบกันลบผิดพลาดเนี่ยลบชนลบเป็นบวกมันเท่ากับลบ2บวกด้วย8ส่วน3นะ ลบชนลบเป็นบวก ตัวเลขข้างหน้าเนี่ย นะเป็นเท่าไหร่3 2เป็น6เหลือ2ส่วน2ส่วน 3x ชักอะไรลงมาไม่ถูกลบชัก3รับอะไรดีครับดูตัวเลขเน้นตัวเลขต้องการให้เลข3ต้องการให้เลข3หายไปและเหลือเลข3ข้างล่างด้วยก็ต้อง9 9ตัด3เหลือ3ข้างล่าง ต้องการใส่2อีกตัวใส่2ไปด้วยบวก3คูณ2ส่วน9เนี่ยเช็คได้คูณเข้าไป3ตัด2เหลือ2ส่วน3นะฮะเอาคูณได้2ส่วน 3x เอามาคูณเอาตัวนี้ คูณเป็น8ส่วน2มาคูณ4เป็น8ส่วน9ลบกันตัวนี้หมด เหลือตัวนี้ ลบ3ลบด้วยลบชนบวกเป็นลบ8ส่วน9 9 3 27 27เจอ8เป็น36ถูกไหม ถูกไหม3 9 27เจอ8 36ไหม35บวกเกิน นี่คือเศษเหลือที่ว่าจบ อันนี้ผลลัพธ์ที่ได้ ผลลัพธ์ที่ได้อันนี้เศษเหลือ เอาใหม่ <coughs> 16x กำลัง2ลบ1กำลัง4ดีกว่า กำลัง2กำลัง4ลบ1หารด้วย 2x ลบ1ถ้ากรณีที่เราตั้งหาร แต่เลขกำลังมันไม่เรียง มันมีกำลัง4แล้วมันก็หายแวมไปเลยใช่ไหม ตั้งหารนั้นเขาใช้วิธีนี้กัน 16x กำลัง4ใส่โมโหเข้าไป นะกำลัง4ต่อไปก็กำลัง3ใส่ 0x กำลัง2เข้าไปใส่ 0x แล้วก็ลบ1เรียงตาม x ลดลงเรื่อยๆจนไม่มี x แล้วก็เอาบัก 2x ลบ1มาหาร การรับให้ดูตัวแรกเลขดูตัวเลขก่อนเลขอะไรล่ะคูณกับ2ได้16 8 x อะไรคูณ x เป็น x กำลัง4 x กำลัง3คูณออกมาเป็น 16x กำลัง4ตัวนี้คูณเข้าไปเป็นลบ 8x กำลัง3จับมันลบกัน ตัวนี้ลบกันหมดอยู่แล้วลบมันชนลบเป็นบวกเหลือ 8x กำลัง3ชัก 0x กำลัง2ลงมาชัก 0x ลงมา ลบ1รับอะไรดีครับดูตัวเลขตัวแรกก่อน รับ 4x กำลัง x กำลัง2 2คูณมาเป็น 8x กำลัง3คูณลงมาเป็นลบ 4x กำลัง2ลบกันอีกหมดไหม 8x กำลัง3 8หมดลบชลบเป็นบวก 4x กำลัง2ชัก 0 x ลบ1รับอะไรดีครับ ดูตัวแรกเลขอะไร 2x 2x คูณเป็น 4x กำลัง2 2x คูณเป็นลบ 2x 2x คูณเป็นลบ หมดแล้ว อะไรไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
อะไร
ลบชนลบเป็นบวกเหลือ 2x ลบ1รับอะไรดี รับบวก1บวก1คูณ หารลงตัวขนาดตั้งโจทย์มั่วนะนี่
เจ๋ง
ดิเชเย คุณลองจับปากกามาตั้งหารข้อนี้สิ ทุกคนครับ everybody
What is everybody?
x กำลัง6ลบ1โกรธเขาเหรอเขาโดนบีบจมูกโกรธเขาเหรอ ขอโทษถ้าโกรธก็ขอโทษ มองหน้าแล้วยิ้มแย้มหัวเราะเยาะเพื่อน ไม่มีอะไรครับมีแต่อ.อ่าง วิเชเยะ วิเชเยะ ปีใหม่ปีนี้มันหล่อขึ้นอีกหนึ่งปีไป หล่อดอก หล่อดอกยางรองเท้ามึงอะ ได้ทีนี่ขี่แพ้ไล่เลยนะมึง เฮ้ย คุณอัศวินนี่มีสมุด มีกระดาษ นี่ฮะกระดาษทดเล่นเชิญเอาไปตามสบายใจไทยแลนด์
โอ้อย่า
มาทำร้ายอะไร ฮะ มึงจะเอาอะไรนักหนาเอานี่เหรอวิธีหารแล้วก็เป็นวิธีขี้หมา ห้องกูมันหนังหยาบแล้วจับไปไม่รู้สึกหรอก คนอะไรน่ารักจัง คนอะไรน่ารักจัง น่ารักจริงเนาะ
โอ้ ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
บ้านอยู่ที่ใด
ไทยครับ
จึงใส สะอาด เสร็จแล้วบอก
โอ้ย
เขาเสร็จแล้วเร็วๆ
โอ้ยบอกไม่เยอะ
เร็วๆเสร็จยัง ให้ทำไม่ได้ให้โจทย์ให้ทำ ไม่ต้องโจทย์ทำอย่างเดียว อะไรทำไม่ได้รับอะไร ดูตัวแรกรับอะไร เร็วเมื่อกี้นั่งทำอะไรอยู่ไม่ได้ฟังใช่ไหมนี่ ดูตัวแรกลูกดูตัวแรกดูตัวแรกนี่ อะไรมาคูณตัวแรกเท่ากับตัวแรก
โอ้ยเรียบร้อยครับ
กูตั้งโจทย์เท่ไหมเห็นไหมเรียงตามลำดับไหลเลย เอาตัวเลขตัวแรกมาเรียงนะครับ x กำลัง6ดูใหม่นะใครไม่เป็นนะ บวก 0x กำลัง5บวก 0x กำลัง4บวก 0x กำลัง3บวก 0x กำลัง2บวก 0x ลบ1ตัวสุดท้าย เอา x ลบ1มาตั้ง ดูตัวแรกครับ x กำลัง6เรานี่คือตัวหารของเรา หาตัวมาคูณตัวแรกแล้วมันเท่ากับตัวแรกเหมือนกันเอาอะไรมาคูณ x จึงจะเป็น x กำลัง6เอา x กำลัง5มาคูณ x กำลัง5คูณ x กำลัง1เป็น x กำลัง6อ้าวมาคูณ มันมี2ตัวให้คูณนะครับน้องก็คูณ ลบด้วย x กำลัง5คูณได้ครบ2ตัวแล้วก็ลบกันx กำลัง5คูณ x กำลัง1เป็น x กำลัง5ไอ้แมวเอ้ยเป็น x กำลัง6นะ ลบกันหมดไหมเหมือนกันหมดกันไหม ลบกันหมดนะลบชนลบเป็นบวก เหลือ x กำลัง5ชัก0 x กำลัง4ลงมา แล้วก็ดูตัวแรกอีกรับอะไรดีล่ะ รับ x กำลัง รับ x กำลัง4รับ x กำลัง4เป็น x กำลัง5 x กำลัง4เป็นลบ x กำลัง4ลบออก เป็น ลบชนลบอีกเป็น x กำลัง4ดึง0 x กำลัง3ลงมา ดู x กำลัง3 x กำลัง3รับได้
x กำลังสี่
x กำลัง4นะ x กำลัง3คูณเป็นลบ x กำลัง3ลบออกอีกเป็น
ลบ x เอ้ย X x กำลังสาม
อย่างล่ะ
กำลังสามลบ
ลบลบเป็นบวกเป็น x กำลัง3ชัก0 x กำลัง2ลงมาอีกรับ
x กำลังสอง
x กำลัง2คูณได้ x กำลัง3คูณได้ลบ x กำลัง2ลบกันอีกเหลือ x กำลัง2ชัก0 x ลงมารับ x คูณ x x คูณ1เป็นลบ x ลบกันอีก0ลบ x ได้ x ชักลบ1ลงมา รับอีกบวก1เป็น x ลบ1ได้เศษ0อีก อันนี้คือผลลัพธ์อันนี้คือตัวหาร อันนี้มันง่าย แบบนี้ง่าย
ยังไม่เรียนหรอ เรียนกับคนอะไร
ยังไม่
x กำลัง2บวก x บวก1หารด้วย x กำลัง5บวก x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ x กำลัง2บวก 2x ลบ3ตั้งหารดู
ทำเลยครับ
ครับ เน้นตัวแรกตัวเดียวนะหาตัวแรกกับตัวแรกเป็นหลัก
เออไม่เอาลงมาหลี
บวกอะไรนะครับ 2x เหรอครับ
โดเรมีเลย
ครับ 2x ครับ
โอ้ยแคนนอนมันเป่าไม่ได้
เอาได้
เป่าไม่ได้
เอาได้ถ้าเก่งจริง
เออเป่าได้ก็เถียง
เสียงครับ รอมาเสียงมันไม่
ได้หมดได้ทุกเครื่องดนตรีครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษแล้ว
เจ็ดปะ เฮ้ยไม่ใช่ อย่าบาดอย่าด่าท่านเวสแต่เวสแต่
เป็นศูนย์หมดเลย
อ๋อ เบิด อ๋อ ทำไม
ทำไมครับ
ไม่เอา x กำลังสามเป็นบวกครับ
อ้าวทำไมต้องทำเหมือนมึงคิดอ่ะ
มันจะสวยงามไหมครับ
มึงอยากง่ายสิ
มันจะได้ศูนย์หรือวะน่ะใช่ไหม ใช่ไหม ได้ศูนย์ใช่ไหม
อยากให้มันง่ายสิหาวิธีมั่วเข้าไป
ใช่ไหม
ถามครูลูกมีอะไรนะ งงไหนว่ามา ลบธรรมชาตินะครับ อ่ะลบคูณมาได้ ลบกันเครื่องหมายลบอยู่นี่ใช่ไหมลบชนลบเป็นลบชนบวกเป็นลบลบลบก็เป็น2เท่าถูกแล้ว ชักลงมาชักลงมารับอะไร ดูรับอะไรดูตัวนี้กับตัวนี้เอาอะไรมาคูณตัวนี้ ดูตัวเลขก่อนลูกดูตัวเลขก่อนตัวเลขอะไรถึงจะคูณเท่ากันเอามาคูณตัวนี้ถึงจะเท่าตัวนี้ได้เลขอะไรลบ2ลบ2ใส่เข้าไปก่อน ลบ2ทีนี้ x ทำไมเท่ากันใส่ x ตัวหนึ่งพอไหม พอใส่ดูตัวแรกก็คูณออกมาให้หมดแล้วก็ลบกันอีกครั้งหนึ่ง ตัวเสร็จหรือยัง
น่าจะได้
อ้าวเร็วๆหาผลลัพธ์รับอะไร รับอะไรคูณตัวนี้เท่ากับตัวนี้รับอะไรครับ รับอะไรดี x ตัวนี้มันเลขหนึ่งนะมันง่ายอยู่นะเอา x กำลัง3คูณเข้าไปเป็น x กำลัง5 x กำลัง3เข้าไปเป็น x กำลัง4 x กำลัง3เข้าไปเป็น x กำลัง3คูณครบแล้ว เท่ากันลบกันหมดเท่ากันลบกันหมดตัวบนลบด้วยลบไปชนบวกเป็นลบลบลบเป็นลบ 2x กำลัง3ลบ x กำลัง2บวก 2x ลบ3ชักลงมา เสร็จแล้วเราดูตัวเลขตัวแรกนะครับต้องดูตัวเลขตัวแรกให้ได้ว่าเลขอะไร ดูตัวเลขก่อนว่าใส่เลขอะไรเข้าไปที่จะเท่ากัน เราต้องใส่เลขลบ2ลบ2คูณตัวเลขได้แล้วเหลือ x ตัวนี้ x กำลัง2นี่ x กำลัง3ต้องใส่ x อีก1ตัว x คูณเข้าไปเป็นลบ2 x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 2x ตอนลบกันระวังเครื่องหมายดีๆถ้าระวังเครื่องหมายไม่เครื่องหมายชัวร์แล้วก็จบ
อ้าวผิดครับ
ลบดูที่ลบว่าถูกต้องไหม ลบถูกต้องไหม เอาลบนะฮะบนลบล่างตัวเลขเดียวกันลบกันหมดนะ ตัวนี้ลบด้วยตัวนี้ลบไปชนลบเป็นบวก ตรงนี้ลบ1บวกด้วย2นะเหลือ บวก x นะ ลบ มาชนลบเป็นบวก 2x บวก 2x เป็น 4x ตัวนี้ไม่ถูกลบชักลงมา แล้วก็ดูเลขสุดท้ายทำไงเท่ากันครับเอาเลข1มาคูณ เอา1มาคูณเป็น x กำลัง2เอา1มาคูณเป็น x เอา1มาคูณเป็น
สี่สอง
1ตัวนี้ลบกันหมดอันนี้ 4x เหลือ 3x
สี่ลบสี่
ลบ3ลบไปอีก1เป็นลบ4เป็นลบ2ไงลบไปชนบวกเป็นลบลบ3ลบอีก1ถ้าเราทำแล้วเราอยากรู้ว่ามันเสร็จหรือยังน้องดูกำลังของมันตรงนี้กำลัง1ตัวหารกำลัง2ตัวนี้มันเล็กกว่าแล้ว เล็กกว่าตัวหารตัวหารมันกำลัง2เรียกว่าดีกรี2อันนี้กำลังนะฮะกำลัง1มันเล็กกว่ากำลัง2ถือว่าสิ้นสุด อันนี้ก็กลายเป็นผลลัพธ์ผลแลบไป ยังลูก เพื่อนยังหาผลลัพธ์ไม่เป็นเลย รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
รอเพื่อนก่อนจะรีบไปไหนล่ะ
อะไรครับ
ต้องลบ2x กำลังสาม
ลบ
ใช่แล้วผมว่าแล้ว
ตรงนี้เหรอ
ครับ
ตรงนี้เหรอ ก็ลบมันอยู่ข้างหน้าไงเอาสองอันมาทำไมกันนี่ ลบ x กำลังสองลบด้วย ลบ 2x กำลังสองไงครับ นี่เครื่องหมายลบอยู่นี่นี่เอามาลบกัน เครื่องหมายตัวนี้ต้องตามไปด้วย
ไม่หาไอ้ตัวนั้นได้ไง
ตัวนี้
ตัวคำตอบอะ
ตัวลบ2x
ข้างบนนะครับ x กำลังสาม
กูไม่เข้าใจ
เอาก็เอา ลบ 2x คูณ
3x กำลังสอง
x ไง
ตัวไหนนี่ข้อไหนนี่
นี่เขาบอกว่าทำไมมันเป็นลบ 2x กำลังสอง
ตรงเนี้ย
เออทำมาจากไหน
นี่ไง เอาตัวนี้
ไม่ ไม่ใช่ถามว่าทำไมต้องใช้ลบสอง x กำลังสองเอ้ยลบสอง x ใช่ไหม ตัวเขาก็เลยไม่ใช่
ไม่ไอ้ตัวลบ 2x กำลังสามมันมายังไง
ก็เอาตัวนี้มาคูณเนี่ยเอาผลลัพธ์มาคูณ ตัวเนี้ย
เออผิดหมดเลยกู
เอาตัวนี้มาคูณก็เป็นลบ 2x กำลัง3เอาตัวนี้มาคูณก็เป็นลบ 2x กำลัง2เอาตัวนี้มาคูณก็ลบ 2x อันนี้มันง่ายไปครูว่าไม่ครูไม่บัน 2x 3บวก2นะหารด้วย x กำลัง5บวก 0x กำลัง4บวก 3x กำลัง2ลบ 4x ลบ5 5 4 3 3หาย3 2 1บวก4ตัวเลขอันนั้นมันสวยไปอันนี้ตัวเลขข้างหน้ามันไม่สวย อ้าวทำไปก่อนท่อนแรกแล้วก็จะทำตามหลังไปจะได้
ไป
กล้ารับหาผลลัพธ์
อาจัดไป
นั่นจับใครนั่น
อาจัดไป เปิด
คูณอะไรวะให้เป็นหนึ่ง
1 ส่วน 2ไง
ไม่ต้องคูณ ไม่ต้องคูณ
2 ส่วน 1
2 ส่วน 1ตัวนี้อะไรล่ะ
1 ส่วน 2
x กำลัง
รับอะไรตัวเลขตัวแรก
1 ส่วน 2 x กำลังสอง
อ้าว งงเลย
อ้าว
อืมมากเลย
ยังไงต่อ
รับที่รับอะไรตัวแรกรับดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
หาผลลัพธ์ก่อนผลลัพธ์คืออะไร
โจทย์ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
รับให้ครูดูดิ
อ.อ่างมันไม่ใช่
ที่จดไป3ข้อจดไปเพื่ออะไรครูอยากถามครูอยากรู้หน่อย จดไปทำไมถ้าหนูจดไม่รู้เรื่องหนูจดไปทำไม ทำไมไม่นั่งดูอย่างเดียวให้ไม่รู้เรื่องแล้วค่อยจด ตัวแรกหาให้ครูดูตัวแรกคือเลขอะไรใส่อะไรเข้าไป
อ.อ่างครับมันไม่ใช่
ไม่มีหรอกไม่ใช่
เอาจริง จริง ไม่ใช่
แค่เลขมันเล็กหน่อยตัวเลขเอาหาตัวแรกให้ครูดูดิเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรการเลขแรกเลขแรกใส่มา เขียนอย่านั่งเฉยๆเขียน ถ้านั่งเฉยๆลงไปไม่ต้องมาเรียนเอาเงินคืนไป ขี้เกียจบ่นละ ผิดก็บอกก็เฉลยให้ดูอยู่ทำไมไม่กล้าคิดวะ ได้คูณมา เลขไม่สวยก็คูณไปหาตัวนี้ คูณแล้วก็ไปใส่ตรงเอาไปใส่ที่ไหนใส่ที่กำลังเท่ากัน ใส่หรือยัง มึงอีกคนนึง มึงไปเอาตังค์คืนคนแรกเลยไปป่านไป กูอายนะเว้ยกูมีลูกศิษย์โง่เลยกูอายเหมือนกันนะ มึงมีอาจารย์ควายมึงอายไหม
ตอนแรกคิดโจทย์มายังไงวะ
มึงมีอาจารย์ควายมึงอายไหม มึงยังรู้จักอายเลยกูมีลูกศิษย์โง่กูอายเป็นเหมือนกันนะ มึงหน้าด้านเว้ยไม่อายกูอาย บางนี่เหมือนกันแหละมึง
ผิดเหรอ
แล้วเทเท่าไหร่ รับอะไร
ก็ดึง x กำลังสี่ลงมา
สอง x กำลังสอง
ใช่เหรอ
อ้าวดูใหม่ใครไม่เป็นดูใหม่ดูให้เข้าใจว่าเลือกกันยังไง ครูบอกว่าให้ดูตัวแรกก่อนดิดูตัวแรกนี่ ตัวแรกข้างหน้าเราต้องการไม่ให้มันตัวนี้ให้เป็นเลขหนึ่งใช่ไหม เราต้องการให้ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งเราต้องเอาอะไรมาคูณมันที่เกิดเป็นเลขหนึ่งเนี่ย เราก็เอา1/2มาคูณต้อง <coughs> เราต้องดูว่าตัวนี้มันเลขอะไรยืนไว้แล้วหาตัวมาคูณตัวแรกเนี่ย ก็ต้องเป็น1/2คูณ2มันที่เหลือ1 1ละตัวเลขหน้าเท่ากันละเอา x อะไรมาใส่ที่เป็น x กำลัง5ได้ x ตัวนี้กำลัง3แต่โจทย์มันกำลัง5เราต้องใส่ x กำลัง2คูณเข้าไปเป็น คูณเข้ามา1 2คูณ x คูณ x เป็น x กำลัง5 2กับ3เป็น5เอาตัวนี้มาคูณตัวนี้เป็น2ตัด2เหลือ
x กำลังสอง
x กำลัง2ใช่ไหมใช่ไม่ใช่2ตัดเหลือ x กำลัง2แต่นี่มันกำลัง4เราก็ต้องมาใส่ตรงนี้ดิที่ตรงกัน x กำลัง2เนี่ยใส่ให้มันตรงตำแหน่งกันกำลังเท่ากันเนี่ย